แซบเป็นสีเขียวนะ
เฮ้ยเพลงมันมากครับ แก๊งอะไรครับเนี่ย
เป็นสีแดงครับ แต่ว่าเป็นสีเหลือง
คาวิ XGG Power Red Smith Lopez ครับ
โอ้โห ยาวมาก
โอ้โห
เพลงมันมากครับเพลงมันมากครับขอบคุณมากครับที่เปิดให้ฟังหน่อยเมื่อกี้กำลังจะหลับเลย
ไม่อันนี้คือตั้งชื่อสมิธมาเลื้อนโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับโอเคครับ
พี่แจ๋วก็พูดตรงเกิน
คอลินเฟิร์สเรียกฮาเลมมาเหรอคะ
สภาเรียกครับ
สภาเรียกฮาเลมมามีอะไรเหรอคะ
เรื่องคอนกับฮาเลมคือเรื่องเมื่อเช้าอะที่
อีกแล้ว
คอนบอกว่าฮาเลมไปชนรถคอนใช่ป่ะใช่ป่ะคอนใช่ป่ะวะใช่ลงแล้วบอกว่าไม่ใช่รถของฮาเลมแต่ว่าตอนเนี้ยคอนเขาไปหาหลักฐานมาเพิ่มครับ ซึ่งหลักฐานครบทุกอย่างเลยว่าเป็นของฮาเลมอ่ะก็เลยเรียกฮาเลมมาคุยนะครับ
ขอดูหลักฐานนะครับ
ทวิตเลยก็ได้นะคะ
ลงทวิตเลยก็ดีครับ
ใช่ใช่
ได้ครับได้
พี่คะถ้าเป็นหลักฐานน่าจะเป็นป้ายทะเบียนดีกว่าไหมคะ หรือว่าจำไม่ได้อีก ถ้าอย่างนี้มันใครก็ไปเปลี่ยนสีรถตามได้ค่ะ ถ้าคนมันจะหาเรื่อง
คนมันจะแอบอ้างนะ
ใช่ ถ้ามีป้ายทะเบียนถ่ายป้ายทะเบียนเลยดีกว่าค่ะ
กล้องวงจรปิด
เอาจริงๆไหมครับ น้องผมไม่เคยไว้ทรงผมหัวเห็ดเลยด้วยซ้ำนะ
ไม่ใช่หัวเห็ดนะดูดี
มีหลักฐานอย่างอื่นอีกไหมคะ
กูนึกว่า Fast and Furious ตาเทพ
คันรูปตั้งตอนบ่ายอ่ะไม่ใช่คันเดียวกันกับคันนี้ครับ มีแค่สีนะครับที่เหมือน
ขอลงรูปตอนเช้าใหม่ได้ไหมครับ
ตอนเช้าเหรอ
ใช่ใช่
พอเห็นไหม
อืม
สปอยเลอร์ไม่ใช่นะ
รถก็คนละสีเลยนะครับ
แม็กก็คนละสีแม็กก็คนละสีล้อก็คนละสี
อันนี้คือฮอนคูเหรอ รูปเมื่อเช้า
No no no
ฮอนคูใส่รองเท้าด้วยเหรอ ใส่ปะ
ไม่มันไม่ใส่
รองเท้าสีดำครับ
มันใส่สีดำมันไม่ใส่สีขาว
อีกอย่างหนึ่งสีรถก็ไม่ใช่สีแบบเดียวกัน
สปอยเลอร์ก็ไม่ใช่
นั่นน่ะรถตัวจริงอยู่ด้านหน้าเลยครับ
ไปดูไหมคะ
สปอยเลอร์ก็ไม่ใช่
ไปดูข้างหน้าเลยก็ได้ค่ะ
เบื่อ
เนี่ยไปดูเลยครับด้านหน้า
เชิญดูเลยครับ
แม็กก็ไม่เหมือนปะ
หลังคายังไม่เหมือนเลยหลังคาคันตอนเช้าจะไม่มีขีดเลย
ง่ายๆว่ามันไม่มีอะไรเหมือนเลย
ขนาดคนยังปลอมไม่เหมือนเลย
ทางฝั่งคอลินเฟิร์สต้องการอะไรเหรอคะตอนนี้
ก็อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าฝั่งพวกคุณต้องการอะไรหรือเปล่า เพราะว่าถ้าจะไม่ตรงแค่ล้อแค่อะไรอันนี้ผมไม่ทราบ อันนี้ไม่เกี่ยวกัน แต่ไอ้รูปแรกอ่ะมันก็คือชุดฮาเลมคอกลมสีดำถูกไหมครับ รูปสองที่ผมลงมันก็คือสูตรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันและอีกอย่างรูปแรกหัวก็สีผมก็ตรงกับ
รูปตรงหน้าโรงพยาบาลนี่คือมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ
ใช่
ไม่ครับไม่ได้เกิดเหตุการณ์ครับอันนั้นมันเป็นหลักฐานใหม่ครับ
ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นรูปนั้นว่ารูปที่เกิดเหตุการณ์คือรูปล่าสุดใช่ไหมคะ
ถูกไหมคะ
ถูกไหมคะ
ช่วย
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่รูปที่มี RX ครับ
แต่ว่าก็เห็นไม่ใช่หรอคะว่ารูปที่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับรูปที่เกิดเหตุการณ์มันคนละรถมันก็ไม่เหมือนกันแถมตัวบุคคลเจ้าของรถก็ไม่ใช่คนเดียวกันด้วย
ก็อันนี้ผม ไม่ถามกันว่าคุณไปเปลี่ยนหรืออะไรมาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ไอ้เรื่องแรกอะคือคนแรกใส่ชุดฮาเลมสีผมสีชมพู
ครับ
ได้อย่างหนึ่งก็ตอนที่มาสภาเมื่อตอนบ่ายถูกไหมครับ
อือฮึ
ผมงงว่าไอ้คนที่ชื่อไอ้คนที่หัวชมพูอะทำไมเข้าสภามาถึงเหมือนรู้ทุกอย่างเลยอะ
เอ้าก็วอยครับ ก็บอกอยู่ว่าวอ
ใช่ใช่เขาคุยวอกันค่ะ
เออพูดมาให้หมด
อีกอย่างหนึ่งอ่ะในน้องคนที่เป็นหัวสีชมพูอ่ะเขามีรอยสักด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
ในรูปมันไม่มี
แขนคาร์บอนเนี่ย
ใช่
รอยสักมันตัดสินที่รอยสักไม่ได้หรอครับ มัน
อ๋อชิบหายละ
มันก็ใส่ได้ลบได้อะรอยสักอะ
เออ
อีกอย่างหนึ่งหัว
ผมใส่อย่างนี้มาหลายวันแล้วครับ
อีกอย่างหนึ่งหัวชมพูก็มาช้าด้วยอะครับถ้าเกิดเขามาคนแรกอะพวกผมยังพอว่านะพอแบบถ้ามาพร้อมกับเพื่อนๆในแก๊งตอนบ่ายๆอะอันนี้คือมาทีหลัง
คนเรามันมีธุระเป็นครับ
ก็นั่นแหละครับ
แล้วตอนนั้นฮอนครูไปทำอะไรอยู่
มันแปลกตรงนั้นแหละครับ ที่ว่าทำไม
ตอนนั้นกำลังเข้าประเทศครับ เข้ามาแล้วก็
แปลว่าตอนเกิดเหตุการณ์ไม่ได้อยู่ในประเทศใช่ปะ
ขอถามหน่อยครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนกี่โมง มีใครตอบได้ไหมครับ
กี่โมงคะ
น่าจะประมาณบ่ายสามสี่โมงครับประมาณนั้นแหละครับ น่าจะนะครับ
ไม่มีใครเข้าประเทศค่ะมิดไนท์สั่งประชุมอยู่
เรียบร้อย
ใช่ครับ
แค่นั้นเลย มีอะไรอีกไหมคะ
ใช่เหรอครับ แต่
ใช่ค่ะ
ทำไม
ใช่ครับ
ผมเห็นคนนั้นไปเล่น airdrop เลยนะครับ
มิดไนท์ประชุมอยู่
มันได้ airdrop ด้วยนะครับ ชื่อก็คือ
ฮาเลมไม่เคยได้เคยฮาเลมไม่เคยเล่น airdrop ครับ
ไม่ครับ ประเด็นคือคนคนนั้นนะครับ ได้ airdrop
คนไหนคะ ขอชื่อ
มีหกคนนะครับเมื่อเช้าเมื่อตอนบ่าย
ขอชื่อ หน่อยค่ะ
ใช่ใช่เมื่อเช้า
ได้พี่
ได้ airdrop
ไอฮอนได้ airdrop พี่
ใช่ใช่
ตอนกี่โมง
วันนี้ฮอนคนชื่อฮอนคูอะครับ
ที่ได้
เก็บ airdrop ได้
ช่วง
ตอน
บ่ายแล้วได้ออกไปอีกหรือเปล่า
4 โมงครับ4 โมง
ไม่
4 โมง airdrop
4 โมงใช่ไหม airdrop 4 โมงแต่เหตุเกิดประมาณบ่ายสาม
แล้วก็ แล้วไอฮอนคูก็ไม่มี tag ด้วย
ใช่แล้วก็ใส่
ใช่
ไม่ครับไม่น่าจะมาหลังจาก airdrop อีกครับ
แล้วตอนที่คุณเจอผม
ครับ
airdrop แล้วคุณเพื่อน
สรุป เหตุเกิดก่อน airdrop จะฟังนะ
ไม่หลัง
เหตุเกิด
ครับหลังครับ
แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าตอนบ่ายสามแต่ตอนนี้คุณมาบอกว่าหลัง airdrop
ไม่ผมบอกมาผมไม่แน่ใจเวลา
เอาให้มันชัวร์ก่อนค่ะ
เพราะผม
ก่อนที่จะเอาผิดใครตอนเนี้ย
ก็แล้วผมต้องมานั่งดูเวลาตลอดไหมล่ะครับ
ดูครับ
เอ้า
ถ้าเกิดว่าอยากรู้มีพยานหลักฐานรู้เหตุการณ์รู้ทุกอย่าง
ก็
ถ้าจะเอาผิดใครก็ต้องรู้ครับ เรื่องเวลา
ก็รู้แค่ว่าหลัง
สำคัญ
airdrop ครับ หลัง airdrop ครับแค่นั้นฮาเลมเล่น airdrop หกคนครับแล้วเมื่อกี้คุณพูดเมย์ว่าฮาเลมไม่เข้าประเทศทุกคนไม่เล่น airdrop
ใช่เพราะมิดไนท์ประชุมอยู่ก็คุณบอกว่ามาบ่ายสามไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าผมโดนฮาเลมตีใน airdrop นะครับหก
ก็นั่นแสดงว่าหลัง airdrop ไหมครับ ก็คือตอนช่วง airdrop ใช่ปะล่ะ
ก็
แต่คุณบอกว่าบ่ายสามแล้วคุณจะเถียงเพื่ออะไรอ่ะ
อืมถูก
แล้วตอนตี airdrop น้องผมได้ใส่สูท
บอกกันไปสามสี่โมงนะครับ
ใส่สูท
ผมไม่ได้บอกบ่ายสามเป๊ะ
ตอนที่มาคุยกันนี่คือหลังจาก
นะครับ
airdrop หรือว่าก่อน airdrop คะ
หลังครับหลัง
แค่คำพูดคำจาตอนนี้คุณยังกำกวมเลยอ่ะ
เพราะว่า
เรื่องเวลาคุณยังบอกไม่ได้แล้วต้องมาถามมาเถียงด้วยเหรอครับว่าผมต้องดูเวลาตลอดหรือเปล่าครับ คนมันมีอะไรทำอะครับ มันต้องดูเวลาตลอดอยู่แล้วครับ
เมื่อกี้ฝั่งผมก็บอกนะครับว่าบ่ายสามสี่โมงครับบ่ายสามถึงบ่ายสี่ครับ
ก็มันกำกวมปะครับ
เอ้าแล้วผมต้องมาดูเวลาตลอดไหม
ผมต้องมานั่งนับนาทีนับ
แค่นี้พวกคุณยังจะเอาความผิดแบบว่าเหมือนยัดความผิดให้อ่ะ
วิไหม
ทั้งที่ตัวคุณยังไม่รู้เลยอะว่าการเอาผิดและการแค่แบบเรื่องเวลาเรื่องอะไรแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย
แต่หลักฐานก็ไม่ได้ตรงเป๊ะเลยนะคะ
หลักฐานไม่ได้ตรงเลยอะ
ใช่หลักฐานไม่ได้ตรงเลยนะคะ
ไม่ตรง
คืออย่างนี้นะ
ไม่ตรงเหรอครับไม่ตรงแค่รถหรือเปล่า
ขึ้นอ่ะ ชุดคือชุดฮาเลมถูกไหม
มึงกดเซลติ้งด้วย
ใช่ครับ
ชุดคือชุดฮาเลมแล้วทีนี้คอนเลเฟอร์ก็ไม่รู้ว่าคนที่ใส่เป็นฮาเลมจริงหรือเปล่าอันนี้ว่าตามหลักฐานเลยนะ
ครับ
คือในเมื่อมันเป็นชุดฮาเลมอ่ะคุณก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในตรงนี้ส่วนนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นชุดแก๊งคุณเข้าใจที่ผมพูดไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
มันเป็นชุดแก๊งแล้วอ่ะคือมันก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในตรงนี้แล้วครับเพราะว่าในเมื่อมันเป็นชุดแก๊งอ่ะเราถือว่ามีคนไปแอบอ้างเป็นแบบเป็นแก๊งพวกนี้มันก็ต้องเป็นส่วนรับผิดชอบไปแล้วครับเพราะว่าในเมื่อคือมันเป็นชุดที่ใส่นะตรงนั้นครับ
ส่วนนี้ครับ อยากให้ฮาเลมรับผิดชอบยังไงครับ ถ้าเกิดว่ามินายจะขอรับผิดชอบแค่เรื่องตรงนี้ แต่ว่าถามว่าอยากรับผิดชอบหรือเปล่ามันไม่ใช่ความผิดของคนในแก๊งอะถ้าเกิดว่าถ้าในกรณีอย่างคนอื่นเอาชุดแก๊งไปใช้ เอาไปใส่ เราไม่ใช่คนที่มีรายชื่อในแก๊ง ก็เท่ากับว่าสาวไม่ถึงตัว จับไม่ได้ ไล่ไม่ทัน ก็ต้องไปหาตัวคนคนนั้นอีกที
เออแล้วผมขอถามหน่อยตอนแรกใครในแก๊งคุณใครบอกมาว่าที่ไปเจอรถคันนี้ที่ทะเลทรายอ่ะ
ผมครับ
แล้วตอนคุณเจอคุณไม่เข้าไปถามหน่อยเหรอครับเพราะว่าเขาใส่ชุดฮาเลมนะ
ไม่ได้ใส่ชุดฮาเลมนะผมเห็นเป็นฮูดคอนเลย
ถ้ารอบหน้ามา
ไม่มีครับฮูดคอนไม่มีแน่นอนเพราะคอนแทบไม่ขี่แท็กกันเลยครับ
ถ้าสถานการณ์ต่อจากนี้มีเรื่องอะไรแบบนี้อีก เต็มที่ถ่ายทะเบียนมาเลยครับ
หรือไม่ก็
ถ่ายทะเบียนรถมาเลย
มือเราคงไม่ทันไอ้ไม่เร็วขนาดนั้นหรอกครับ
อ่ะได้ครับถ้าพวกผมถ่ายทันครับ
งั้นก็ขับตามไปเลยครับ กระทืบไปเลยครับแล้วเอามาส่ง
นั่นแหละครับถ้าหวังว่าทันก็น่าจะทำให้
กระทืบเลยครับ กระทืบให้จมตีนไปเลยครับ แล้วเอามาส่ง แค่นั้นแหละมินเนจะได้รู้ว่าใครเป็นคนทำแค่นี้แหละครับ จะได้ง่าย ๆ จับตัวได้ด้วย พอรถพวกเราก็น่าจะแรงกันอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับแต่ตอนที่โดนชนพอดีรถมันคว่ำอะครับมันไม่ทันออกไปอ่ะเขาชนแล้วเขาไปเลยอ่ะอันนี้มันไม่ทันจริงครับถ้าทันก็น่าจะโดนแล้วครับ
ครับ
ฮะ
ถ้าจับตัวไม่ได้ไล่ไม่ทันแบบนี้ไม่รู้ทะเบียนมินไนก็ไม่รู้จะรับผิดชอบทำไมครับ อีกอย่างหนึ่งที่คุณถ่ายมา ทะเบียนก็ไม่มี ใครก็ขับได้ครับ รถโดนขโมยโดนงัดทำอะไรก็ได้นี่
ก็อย่างที่สภาบอกครับเมื่อกี้คุณไม่เห็นเหรอสภาบอกว่าถ้าคนที่ใส่อ่ะเป็นเสื้อของคุณอ่ะคุณก็ต้องมีความรับผิดชอบไหมอะเมื่อกี้คุณบอกว่าอะไร
ก็มันไม่ใช่ราย
คุณจะรับผิดชอบยังไงอ่ะอ้าวแล้วใครจะรู้ได้ล่ะครับ
ชื่อป่ะครับ
หมามันจะใส่ก็ใส่ได้ครับ
ใช่ครับแล้วสูตรไอ้สูตรหรือเสื้อคุณไม่มีค่าขนาดนั้นเลยครับใครๆก็ใส่ได้อย่างเงี้ยนะ
ก็กูบอกอยู่เนี่ยหมามันมาใส่เนี่ย
ไม่ เอ้ยอย่าพูดอย่างนี้กันคือในเมื่อมันเป็นชุดแก๊งอ่ะมันก็ต้องมีความรับผิดชอบแต่ว่าคืออย่างนี้ถือว่ามีคนไปใส่เสื้อคุณถูกไหมมันก็อยู่ที่แก๊งแล้วว่าเออจะยังไงต่อจะไปตามหาตัวคนนั้นหรือเปล่าเพราะว่าในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นชุดแก๊งคุณครับไม่มีใครมานั่งเช็คชื่อได้ตลอดเวลาครับผม
สภาครับแล้วอย่างนี้ต้องทำไงเหรอครับ
อ่ะคอนอยากได้ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
สภาเสนอเท่าไหร่เหรอครับ
สภาคะมินไนขออนุญาตแย้ง
ครับผม
ถ้าจับตัวไม่ได้ ไม่รู้รายชื่อ ไม่รู้คนทำมินไนไม่จ่ายค่ะ
กล่องซ่อมพอไหมครับสภา
เอาเท่าไหร่คะกล่องซ่อม
อย่าเพิ่งแป๊บนึงนะ
ถ้าไม่จ่ายผมก็ตีอ่ะแค่นั้นเลยครับ
ไม่ตีค่ะ
แป๊บนึงนะขอเวลาแป๊บนึงครับ
แต่ว่าผม
ให้กล่องซ่อมแทนได้ไหมครับ เอาไป5กล่องเลยก็ได้
แค่หลักฐานพวกคุณยังไม่มีความรับผิดชอบที่จะมาเอาผิดฮาเลมทำไมมินายจะต้องตีด้วย
ขอหลักฐานที่คุณบอกว่ามันไม่ใช่รถของ
แค่คำพูดของพวกคุณยังกำกวมมินไนท์จะเชื่ออะไรพวกคุณได้กี่วันแล้วที่เรามานั่งคุยกันในสภา
มันแค่เรื่องเวลาป่ะครับ
มันไม่ใช่เรื่องแค่เวลาครับถ้าเกิดว่าคุณคิดแค่นี้แสดงว่าคุณไม่มีอะไรทำเลย
ก็เมื่อกี้คุณพูดมาว่าเรื่องเวลา
เรื่องจริง
สภาคะหนูขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ เท่ากับที่ทำแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าคอนแอบอ้างไปทำแบบพวกหนูหรือเปล่าคะเพราะเมื่อวานนะมี story กันหลายอย่างนะคะ
จะเสียให้นี้ให้ทั้งสองฝ่ายไปหาตัวคนคนนั้นมา
ตอน
ให้เวลา2 วันครับหาตัวมาได้ก็
ตอนบ่ายที่คุยกันคนที่ยืนอยู่ที่คุยกันไม่มีแท็กสักคนเลยนะครับ
นั่นแหละค่ะนั่นก็
รูปหลักฐานไม่ได้ด้วยค่ะเพราะคุณไม่ได้ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายให้ใครถ่ายเหรอคะ
ได้ครับ
ติดโดนเหรอ
ประชุมรอบที่แล้วได้ครับ
แต่ว่า
ได้ประชุมหรือยังครับ
ประชุมอะไรคะ
จริงๆรูปมันต้องใช้มุมมองที่หนึ่งหรือกล้องโทรศัพท์หรือเปล่า
ประชุมสภารอบที่แล้วครับ
แค่นี้คุณยังยืนการเลย
ไม่มันใช้ S12 ได้
รอบที่แล้วเขาให้ใช้ Bird View ได้ครับไม่จำเป็นต้อง First Person ครับ
ใช้มุมมองที่สายเลย12ได้ครับก็คืออย่างนี้2 วันในการหาตัวคนนี้มาครับทั้งสองฝ่ายต้องช่วยกันหาเพื่อมาเคลียร์ตรงนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือในเมื่อฝั่งนี้ก็ไม่ยอมเป็นคนของเขาก็คือต้องไปหาตัวคนคนนั้นมาครับ
เหนื่อยเรื่องเวลาไม่สำคัญเลยโคตรสำคัญกับชีวิตกูเลยถ้าให้มีไนท์จ่ายคุณก็ไปหาหลักฐานมาให้มันครบถ้วนกว่านี้ครับ
ไม่
ไม่ได้จ่ายให้
คืออย่างนี้ฟังผมนะผมบอกไปแล้วว่าให้ทั้งฝั่งคอนเลนเฟอร์กับฮาเลมไปหาตัวคนคนนั้นมาครับถ้าในเมื่อฝั่งฮาเลมก็ไม่ยอมรับว่าคนคนนั้นเป็นคนของคุณจริงคุณก็แค่ไปหาตัวคนนั้นมาครับเพื่อมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำครับ
ฮาเลมกูถามตรงนี้เลยนะมึงได้ทำไหม
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำ
ไม่ครับ
ตอบกูถาม
ไม่
ตอบไม่ครบทุกคน
ไม่
ครับบอสครับ
ไม่
พูดเลยนะแล้วหนูกล้ารับผิดชอบทางแก๊งด้วยนะแก๊งหนูอะถ้าแก๊งเราอะทำอะไรจริงอะยอมรับหมดแหละไม่ใช่แบบตอหลดตอแหลแน่นอนนะครับ
บอกเลยน้องมันไม่ขับรถแท็กไปหาอะไรทำอย่างนั้นหรอก
แคนดี้เป็นพยาน
แขนก็ไม่ใช่ละอย่างนู้นอย่างนี้อีก
แล้วจริงๆถ้าแบบไปทำอะไรแบบนั้นจริงๆไม่จำเป็นต้องไปนั่งเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนล้อแม็กหรือว่าเปลี่ยนอะไรหรอกครับ
มันดูไร้สาระครับ
ทั้งที่เมื่อวานมันเพิ่งมีปากเสียงกับคอนมามันคงไม่นั่งโง่อะไรไปทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะแล้วเวลามี story อ่ะถ้าเป็นฮอนคูจริงๆอ่ะมันจะไม่ถอดสูทหรอกค่ะ
ใช่ครับ
มันรักสูตรมันจะตาย
ทุกอย่าง
ใช่เพราะว่าเมื่อวานมี story อยู่
ถอดสูทก็เหมือนฆ่าตัวเองอ่ะจะทำไปทำไมก็ไม่รู้
มันคงไม่โง่ทำอะไรแบบนั้นหรอกครับ
เรื่องสูตรอันนี้เคลียร์เองแล้วอันนี้ผมไม่รู้เรื่องครับมันภายในแก๊งคุณ
บอกเฉยๆครับ
ก็บอกให้ทราบไงคะว่ามี story อยู่ไม่ได้ถอดสูทค่ะ
หรือว่าฝั่งแก๊งคุณเคยทำไหมล่ะคะมี story อยู่แล้วถอดสูทอย่างเงี้ย
ไม่เคยครับ
ครับอย่าครับอย่าพูดอย่างนี้ครับไม่สมควรครับ
ไม่พอใจอะไรเดินมาเปิดเลยครับไม่ต้องปลอม
ไม่เคยปลอมครับแล้วผมไม่เคยซื้อเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยอ๋อไม่เคยซื้อเรื่องใครแบบนี้ครับ
คุณไม่เคย
พวกผมโดนกระทำก่อนตลอดครับ
อย่ารับบทเป็นผู้ถูกกระทำครับ
ก็มันโดนจริงๆอะครับ
มันไม่เนียน
แล้วถ้าผมจะตีจริงๆก็ทำไมผมไม่ตีตั้งแต่แรกอะทำไมผมจะมาแจ้งสภาก่อนอะนี่ผมเรียกมา
ก็มาตีเลยครับ
จริงๆถ้าเจอตั้งแต่ตอนนั้นก็ควรตีไปเลยตั้งแต่แรก
คุยดีๆนะเนี่ย
ถ้าคุณคิดว่ามัน บทคำสีวาว
อันนี้ผมก็เรียกมาคุยดีๆนะเนี่ย
แล้วนี่ตอบไม่ดีตรงไหนอะคะ
อ่ะอย่าไม่นึงนะครับอย่าเพิ่งมาแป๊บนึงนะ
หนูขอถามคอนนิดนึงนะคะเท่ากับว่าถ้าที่จะมาเนี่ยคือต้องการที่จะเล่น story ใช่ไหมคะ
ไม่ครับผมก็เรียกมาคุยเนี่ยแหละ แต่ก็อยากให้ฝั่งคุณพูดดีๆหน่อยไม่ต้องตะคอกก็ได้ครับเพราะผมไม่ได้
ไม่มีใครตะคอกเลยค่ะ
อ๋อ รู้กันอยู่ครับ
อธิบายไป2 วัน เรื่องมา2 วัน พอถึงแก๊งคุณมาคุยกับเรา บอกเราว่าเราตะคอกนู่นนี่นั่น พอเรามาถึงคุณบอกว่าเบื่อว่ะ มันน่าคุยด้วยปะถาม
แล้วเบื่อนี่ผมเบื่อแก๊งคุณเหรอผมไม่ได้เบื่อแก๊งคุณนะ
อ่ะแก๊งคุณพูดนี่
ก็ไม่ได้เบื่อแก๊งคุณนะครับ
ไม่เบื่อแล้วพูดทำไมอะครับ แล้วทำไมถึงจะมีสิทธิ์พูดไม่ดีกับ
พวกคุณบอกว่าพวกผมปลอมตัวเป็นพวกคุณถูกป่ะครับ
ทำไมถึงพูดกลับไม่ได้หรอ
แล้วพวกคุณจะให้ผมคิดยังไงอ่ะเมื่อวานเพิ่งมีปัญหากันแล้วอยู่หลักฐานพวกผมมันก็ตรงกับคนชื่ออะไรนะฮอนคูปะ
ใช่ครับแต่ทรงผมมันก็ไม่น่าจะใช่แล้วปะ
ก็อันนี้ผมก็ไม่ทราบไงอันนี้ผมก็เรียกมาคุยดีไง
อ๋อ โอเคครับ
เพราะว่าถ้าผมตีจริงๆผมก็ตีได้เลยผมไม่ต้องมานั่งคุยอย่างนี้หรอก
แต่คุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าทั้งทรงผมก็ไม่ตรงรอยสักก็ไม่เห็นรถก็ไม่ตรงตรงแค่สีกับรุ่น
เดี๋ยวนะคะ หนูขออนุญาต คุณตอนที่คุณถ่ายได้ใช่ไหมแต่ทำไมคุณถึงไม่เลือกที่จะแบบขับไปบัมมันเพื่อที่จะได้คุยต่อ
ไม่ครับตอนแรกเขามาหน้าบ้านเฉยๆครับพวกผมออกไปถามเขาเฉยๆว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าครับก็เห็นมา
อ๋อ หน้าบ้านพี่ด้วย
ใช่ครับ
เออว่าแต่
แล้วเขาตอบไหมคะ
โอ้
หน้าบ้านคอนอยู่ตรงไหนครับผมไม่รู้
ไม่ตอบเลยครับ
โหโอ้ย
ไอฮอน
เออน้องผมมันยังไม่รู้เรื่อง
สรุป
น้องมันยังอึนๆอยู่เลยครับจริงๆแล้วอะ
คอน
อ่ะจริงมันไม่เคยขี่ผ่านแถวนั้นเลยด้วยซ้ำ
แต่ ไม่รู้จริงนะแต่ไม่รู้จริงนะอันเนี้ย
อ๋ออันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะอันแต่พวกผมก็เข้าไปถามดีๆผมก็ถาม
แต่ไม่รู้จริงนะ
อืม
ว่ามีธุระหรือเปล่าครับอันนี้คือเขาไม่ตอบแล้วก็สักพักนึงก็ใส่ชุดฮาเร็มแล้วก็เขี่ยวไปเลยตอนแรกผมก็
อืม
แต่เอาจริงๆผมพูดมากด้วยนะ
ไม่ได้อะไรนะผมก็เฉยๆเลยอะแต่อันเนี้ยไปตรงโรงพยาบาลนี่แหละที่เขาชนอะ
อ่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเจตนาไม่รู้ว่ามันใช่พวกคุณหรือเปล่าไง
อ่ะเดี๋ยวเขามาหน้าบ้านคุณด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
มาขี่
ตอน
คุณแล้ว
วนสองสามรอบ
นั้นโดนแบ็คลิสต์อยู่จะไปโรงพยาบาลได้ไงอ่ะ
คุณได้ถ่ายทำไมคุณถึง ไม่ฟังเงียบดิ
ก็ถ่ายไปแล้วครับ
ทำไมคุณถึงไม่ถ่ายป้ายทะเบียนตั้งแต่ตรงนั้นไหมคะถ้าคุณรู้ว่าเป็นฮาเร็มแล้วทำไมลงทั้งที่ถามแล้วแต่เลือกที่จะไม่ถ่ายหลักฐานอะไรเก็บไว้เลย
ไม่ คือพวกเขาถอดเสื้อมาครับตอนแรกคือผมไม่ได้รู้ว่าเป็นฮาเลมเห็นถอดเสื้อมาครับแล้วขี่แท็กคันนั้นมา
แล้วสีหัวไงคะ
พวกผมก็เข้าไปถาม ไม่ตอนแรกผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นฮาเลม
อ๋อ
แต่เห็นรู้เพราะว่าใส่ชุดนี้ชุดฮาเลมอะแล้วก็มันก็ดันไปตรงกับนั่นแหละครับคนในแก๊งคุณอะ
อ๋อ ตามที่สภาตัดสินไหมครับ
ตรงแค่สีหัวกับเสื้อนะคะ
ตอนบ่ายเราโดนแบล็คลิสต์เราจะไปโรงพยาบาลทำไม
ก็อันนี้ผมไม่ทราบไหมครับ
หนูว่าตามที่สภาตัดสินดีกว่าค่ะไปตามหาตัวคนร้ายก็ได้ครับเพราะว่าเถียงกันไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเพราะว่า ฝั่งหนูก็บอกยืนยันได้เลยว่าไม่ได้ทำแต่ต่อให้ไปหาก็คงไม่เจอหรอกค่ะป่านนี้น่าจะเปลี่ยนสีไปหมดแล้ว
แล้วฝั่งแล้วที่คุณบอกว่าผมปลอมก็ผมก็ขอพูดเลยว่าผมก็ไม่ทำกัน
อ่ะผมตัดสินให้เลยนะ24 ชั่วโมงถ้าหาตัวได้ก็คือคนคนนั้นเป็นคนรับผิดชอบค่าเสียหายถ้า24 ชั่วโมงหาตัวไม่ได้ ทางฮาเลมจะต้องเป็นฝ่ายชดใช้ค่าเสียหายให้คอนเลนเฟิร์ส3เอ้ย50,000ครับผมเพราะว่าในเมื่อมันเป็นชุดแก๊งของคุณครับคุณต้องมีส่วนรับผิดชอบในตรงนี้ด้วยครับ
เท่ากับว่าถ้าสมมติจ่ายค่าเสียหายก็ต้องจ่ายให้ฝั่งเขาเหรอคะ
ใช่ครับก็คือเที่ยงคืนพรุ่งนี้ถ้ายังหาตัวคนทำไม่ได้ ก็คือตามที่สภาตัดสินนะครับฮาเลมต้องมีส่วนชดใช้ค่าเสียหายตรงนี้เพราะว่า เป็นชุดแก๊งของคุณครับ
ถ้าจับตัวไม่ได้มินไนก็ไม่จ่ายอยู่ดีค่ะเพราะใครอยากจะใส่ก็ใส่ได้อยู่ดี
อ่าแต่ว่า
เพราะว่ามันในเมืองมันไม่มีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วอะ
ครับผมแต่ว่าในเมื่อมันเป็นชุดแก๊งคุณครับ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องรับผิดชอบครับ
ถ้าจะให้รับผิดชอบจริงๆเอาเงินไปสนับสนุนทางสภาดีกว่าค่ะไม่ต้องให้แก๊งเขาก็ได้
ใช่ครับ ถ้าทางแก๊งคุณจะเรียกร้องเพราะว่าพวกหนูไปชนหนูขอให้กล่องซ่อมแทนได้ไหมคะเพราะว่าชนมันแค่ชนเฉยๆอะค่ะมันไม่ได้เสียหายถึงตายถ้าพวกหนูชนแล้วพวกคุณสลบก็ พร้อมที่จะจ่ายให้ค่ะ
ในกรณีแบบเนี้ยมินไนเข้าใจนะคะว่าต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันเป็นสูตรแก๊งแต่สภาเป็นกลางสภาก็ต้องนึกถึง ถ้าเกิดว่ามีคนใส่ชุดอยู่แบบเนี้ยเรื่อยๆแล้วเอาปัญหาเข้าแก๊งเข้าแก๊งตลอดสุดท้ายแก๊งที่ไม่รู้เรื่องเขาก็ต้องมานั่งรับผิดชอบอยู่แบบนี้
ใช่ครับอันนี้ก็ถูกนะครับ
แล้วมันแฟร์กับใครบ้างอะคะ
เออเหรอครับฮาเลม ฮาเลมได้มีปัญหาแก๊งอื่นหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ตีกับสเมิร์ฟอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะตีกับสเมิร์ฟอยู่
นอกจากสเมิร์ฟมีอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะแล้วก็มามีกับทางคอลินเฟิร์สเมื่อวานที่แบบมีปากเสียงกันที่สภา
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าอาจจะเป็นพวกคนที่คุณมีปัญหาด้วยหรือเปล่าที่มาปั่นหรือเปล่า
มิดไนท์ตีคือตีค่ะจบคือจบแค่นั้นถ้าจบ story คือจบ story ไปแค่นั้นถือว่าจบกันไปแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วไม่ได้มานั่งอคติกับใครหรอกค่ะมันเสียเวลาชีวิตอะ
อีกอย่างนะครับนั่นมันเป็นเสื้อยืดอะถ้ามันเป็นสูทอะยังพอที่พร้อมจะจ่ายให้นะครับแต่นั่นมันเป็นเสื้อยืดอะไม่ว่าใครจะใส่ก็ได้อะ
จริงๆทางผมก็ไม่ได้อคติอะไรฮาเลมเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าเมื่อวานก็เพิ่งมีปัญหากันไปแล้วอยู่วันนี้มาก็พวกผมก็โดนแบบเนี้ย ผมก็ต้องเข้าใจฝั่งของผมบ้างนี่
เมื่อวานก่อนเราจะเคลียร์กันจบ มิดไนท์จะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรอะคะ ให้คนในแก๊งไปทำเพื่ออะไรอะคะ
ทางคุณอาจจะไม่ได้ไปทำก็ได้ครับแต่ลูกแกงคุณอาจจะไปทำเองก็ได้ อันนี้ผม ไม่แน่ใจนะครับ
แก๊งมิดไนท์มีความรับผิดชอบมากพอค่ะถ้าพูดก็คือพูดทำก็คือทำ มิดไนท์ดูคนมาแล้ว
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดพวกคุณจะมองว่าพวกผมอยากเล่นกับพวกคุณจริงๆอ่ะ หนึ่งเลยผมจริงๆผมจะตีคุณผมก็ตีได้เลยแต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ตีเพราะว่าพวกผมก็เพิ่งซื้อบ้านกันมาเองอะ
เอา
ของอะไรผมก็ยังไม่ค่อยมีกันเลย
ครับ
พวกผมก็เพิ่งซื้อบ้านกันพวกผมก็ยังไม่พร้อมเล่น story หรอกอันนี้ที่ผมเรียกมาว่าผมเรียกมาคุยที่สภาครับผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็น ศัตรูของคุณหรือเปล่าที่
มิดไนท์ รับบท
มาทำแบบเนี้ย
พี่อ้อยพี่ชอต ครับ ยังไงก็ไม่รู้ครับว่าใครเป็นศัตรูไม่มีเวลาไปดูหรอกครับ
อ่ะสภาตัดสินแบบเดิมครับผม24 ชั่วโมงในการหาตัวครับถ้าไม่เจอฮาเลมต้องจ่ายครับเพราะว่า
จ่ายเข้าสภาครับ ถ้า เรื่องนี้ ทางสภาหรือว่าทางผู้ดูแลเมือง ไม่เข้าใจพี่ไนท์ก็จะเอาเสื้อยืดออก
อ่ะผมจะอธิบายอย่างนี้อ่ะสมมติหนึ่งก็คือมันเป็นเสื้อยืดถูกไหม
ใช่ ใครในเมืองก็ใส่ได้ค่ะ
ใช่ครับแล้วในเมื่อคุณเป็นแก๊งคุณคุณเห็นคนอื่นเขาใส่ถูกไหม
แล้วถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาอาจจะอยากใส่ก็ได้ไง
อ่ะคุณก็คือคุณต้องไปถามครับว่าเออใส่ทำไมในเมื่อ
อื้อหือ
เขาไม่ใช่คุณก็ต้องเป็นคนดูแลในส่วนตรงนี้ด้วยเพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นเสื้อยืดเป็นฮู้ดคือมันไม่ได้เป็นสูทที่ว่า
ใช่ค่ะ
คนมีในแก๊งลิสใส่ได้แต่เนื่องมันเป็นเสื้อยืดกับเป็นเสื้อฮู้ดแล้วก็คือคุณจะยอมให้คนอื่นใส่เหรอทั้งที่เขาไม่ได้อยู่ในแก๊งคุณถูกไหมก็คือคุณต้องไปจัดการตามหาสืบสาวราวเรื่องเองครับ
คือถ้ามันใส่แล้วมันขึ้นแจ้งแล้วครับ
สงสัยน่าจะต้องเป็น ถ้าเป็นแบบนี้ เท่ากับว่าใครจะใส่เสื้อฮาเลมไปทำอะไรก็ได้ถูกไหมคะเพราะว่ามันอยู่ในร้านค้ามันไม่ได้ใส่มันไม่ได้สั่งให้ทับเสื้อยืดใส่อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยหนูพร้อมที่จะจ่าย
ใช่
ก็
ถ้าพิมพ์ว่าทับเสื้อยืดทับปุ๊บเนี้ยได้โอเค
ในเมื่อมันเป็นร้านค้าครับก็คือคุณต้องดูแลตรงส่วนนี้ด้วยก็คือในเมื่อมันเป็นเสื้อ
ผมต้องนั่งจับดูคนในประเทศทุกคน
มาหาเรื่องเข้าคุณตลอดหรือเปล่า
โอ้โห
ดูไม่หมดหรอกคนประเทศอะ
คือหนูจะต้องติดกล้องวงจรที่ร้านค้าด้วยเลยทุกร้านเลยไหมคะเนี่ย
หนูต้องติดกล้องไหมคะเนี่ย
คือผมต้องไปถามคนในประเทศใช่ไหมเนี่ยคุณใส่ฮาเลมเสื้อแขนสั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มีใครจะใส่เสื้อฮาเลมเปล่า
ดูไม่ได้หรอกคนในประเทศ
กูต้องไปว่างขนาดไหนต้องไปนั่งหา
วันนี้มีคนจะใส่เสื้อฮาเลมไหมครับ อย่างนี้เหรอครับ
พอทวิตไปเขาก็คงไม่ถอดให้หรอกครับ
การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือมองปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเองครับสภา ลองมองกลับไปที่ตัวเองว่าคุณจะรับผิดชอบไหวไหม ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคุณ100คนเอาเรื่องเอาเสื้อคุณไปทำผิดอ่ะ มีนายถือว่าให้เวลาสภาคิดก่อนก็ได้ครับ
งั้นสภาขึ้นมานี่กัน
รอสภาประชุมก่อนนะคะคอลินเฟิร์ส
ได้ครับ
กูเป็นสภาเถอะ กูว่าลุ่ง ยังไงก็ลุ่ง ทนาย สภา มิดไนท์เหมาะทำไมกูไม่ไปเรียนทนายตั้งนานแล้วเนี่ยว่าเป็นทำไมสตรีมเมอร์
เออ
ถูก เป็นทนายป่ะนี่คือฟันค่าคดีคือรวยเละไปแล้วครับ ไม่มาเป็นสตรีมเมอร์ได้เงินเดือนไม่กี่แสนหรอกครับ จริงๆเผลอๆถ้าหนูเป็นทนายจริงๆนะ หนูว่าถ้าได้ค่าคดีแบบว่าคดีละล้าน2 ล้าน3 ล้านอะอัพค่าตัวได้แบบว่าสนุกอะบอกเลย ใครเปิดเพลงวะ คอลินเฟิร์สใครขำก่อนคนนั้นแพ้นะเว้ย อย่าขำนะ เปิดเลยครับดังๆ ขอดังกว่านี้ ข้างนอกอะ สภาประชุมอยู่ไม่ได้ยินหรอก โอเคไปเลยสิคะ
คุณครูได้ยินเพลงอะไรปะ
โอเค
มา
โอเคโอโอเยไปเลยสิคะโอเยโอเยโอโอเยโอเยโอเย ตอนนี้อยู่กับทนายมิดไนท์ ไปแล้วแก๊งกูไปแล้ว ไปแล้ว รั่วแล้ว หลุดแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไปแล้ว หันมาอีกแล้วหนึ่งอ่ะ ทีละคน เดี๋ยวกูจะเต้นเป็นคนสุดท้าย ชอบ finale มาคอนก็ไม่ใช่เล่นนั่นน่ะ step เราก็ดีแหละ เอาจริงอะข้างนอกมีเพลงประมาณนี้อีกไหมครับ มัน flow ดีนะ ฟังชิวๆอะนี่แก๊ง93เมกะเฮิรตซ์ปะเนี่ย
บอส
ว่า
วินเทอร์เขาเต้นครับไม่เครียด
เต้นเลยเดี๋ยวกูเต้นคนสุดท้ายอะกูชอบ finale หรอกโอ้โหเพลงไม่ได้ยินเพลงชาติกันเหรอมันไม่ยืนตรงวะ
ไม่น่าใช่เพลงชาติแล้วครับ
อ๋อเอาแล้วสภาเดือดสภาเดือดสภาเดือด เดือดแล้ว
สเปคเลยอ่ะ
โอเคปั๊มลอยอิตาลีอยากนั่งฟีโนเคอาร์คอตี
บอสช่วยอะไรครับบอส
ใหญ่ดิอุ้ยเดินขึ้นบันได กับจังหวะเมื่อกี้นั้น I love it
เป็นกูดูด้วย
เอาเหรอครับฮาเลม
ครับผม
เดี๋ยวเรื่องนี้ก็ปล่อยไปแล้วครับ แต่ก็อย่าลืมคำพูดที่ตัวเองพูดไว้นะครับ
พูดว่าอะไรครับ
จำได้อยู่แล้วครับ
จำได้
ขอบคุณมากครับสภา
แบบนี้มันไม่ได้เหมือนผู้ใหญ่คุยกันครับ
ครับ
ใช้ความเป็นผู้ใหญ่นิดนึง
ถ้าสภาจะเชิญมาแล้วคุณที่เลือกที่จะไม่พูดอะไรแล้วจะมาพูดแค่นี้ที่หลังสภาไม่ต้อง
จำได้อยู่แล้วครับ พูดไปตั้งเยอะ พูดมาเลยครับ
คุณก็โตแล้วนะคะ
ก็คุณพูดมาเองไม่ใช่เหรอครับว่าอยากแทงก็มาเปิดเลย
ใช่ครับ ไม่ต้องปลอม ไม่ชอบคนปลอมอะครับ
ใช่ โอเคครับพวกผมก็ไม่ได้ปลอม ก็เดี๋ยวผมเปิดแน่ครับ
ยอมรับตัวเองก็ดีครับ
ครับก็ไม่ได้ปลอมไงครับ
ครับเชิญครับ
ครับ ก็จำสิ่งที่ตัวเองพูดไว้นะครับ
แล้วไงครับ
ครับผมแค่นั้นแหละครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ
ขอบคุณมากครับสภา
ถ่าย
นี่นะคะ ตามนี้นะคะ สภาหนูไม่ได้เป็นการท้าทายนะคะ แต่สิ่งที่เขาทำน่าจะเป็นการปลอม
แคลนแคลน
ใช่ ยังไงคะสภา ถ้าสมมติว่าแทงพวกหนูเฉยหนูมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายไหมคะ
เพราะว่าคุณเป็นคนท้าทายเขาเองครับ
เพราะว่า
คุณเป็นคนพูดเองครับ ต้องยอมรับคำพูดตรงนี้ด้วยครับ
ใช่ครับ
งั้นก็ตามนั้น แล้วถ้าสมมุติว่าเขาแทงตอนที่มีปัญหากับสเมิร์ฟอยู่นี้เป็นการมั่วสตอรี่หรือเปล่า
ตอนนี้ไม่ได้ครับตอนนี้ไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ หมดเรื่องแล้วใช่ไหมครับสภา
ครับผม
ขอบคุณทางสภามากนะครับ
ครับ ขอบคุณทางสภาครับ
พิจารณาคำพูดของมิดไนท์ขอบคุณมากๆครับ
แต่ คุณมิดไนท์ระวังนะครับ เพราะว่าคุณไปพูดอะไรไว้กับคอนอะ
ครับผมมิดไนท์ไม่ได้กลัวปัญหาที่จะตามมาหรอกครับ ถ้าเกิดว่ามิดไนท์พูดแล้วคิด สิ่งที่มิดไนท์จะต้องเจอจากนี้ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ไม่ว่าจะโดนกดหรืออะไรก็แล้วแต่ มิดไนท์ต้องยอมรับให้ได้ นั่นคือสิ่งที่มิดไนท์เป็นมาโดยตลอด ต่อให้มิดไนท์เป็นผู้หญิงทำแก๊งขึ้นมามิดไนท์ก็ไม่เคยกลัวใคร แต่มิดไนท์ใช้คำว่าเกรงใจดีกว่า เมื่อไหร่ที่มิดไนท์นับถือ มิดไนท์จะไม่หมดศรัทธาครับ ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไม่ทำตัวเอง แต่สิ่งที่เขาทำให้มิดไนท์เห็นวันนี้ หรือวันที่ผ่านมา มิดไนท์ไม่ได้ศรัทธาในคอลินเฟิร์สแล้ว มิดไนท์ไม่จำเป็นต้องเกรงใจ
หมดเรื่องแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสภา
ใครเปิดเพลงครับฮาเลมได้เปิดหรือเปล่าบอกเขาปิด
ข้างนอกครับ ข้างนอกข้างนอก แก๊ง
ผมไล่ลบหมดแล้วอ่ะ
น่าจะข้างนอกครับมิดไนท์ไม่
ไม่พี่มันเป็นลำโพงไม่เป็นลำโพงเจ้าของเก็บได้คนเดียว
ได้เปิด พวกมึงกูพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าวะ
ไม่ผิดครับบอส
แต่บอสครับ
อืม
ว่าหลังจากจบสเมิร์ฟเราก็น่าเล่นกับเขาเหมือนกันนะครับ
ก็เล่นกับเขาไปเลย
เมื่อไหนๆเขาก็อันนี้อยู่แล้วอะผมว่า
ไม่เขาไม่เปิดหรอกเราตอนสเมิร์ฟอะ
ไม่
ใช่เขาจะรอเราเล่นกับเสมอเสร็จแล้วเขาก็เปิดเรา
ผมว่าถ้าเล่นกับสมอก็เหมือนเดิมอะครับ7 วันอย่างเงี้ยมันก็วน loop อย่างเดิมก็คือตีบางทีเข้ามาถ่ายทวิตแล้วก็หายมันไม่หนุกหรอกครับตอนเนี้ย
ใน7 วันเนี่ยเรามีเวลาเตรียมตัวที่จะเล่นกับคอน ถ้าเราไม่ได้ตีเสมอปะ
ใช่
คือเขาดูเหมือนแบบว่า เหมือนกูกลัวคอลินเฟิร์สแบบว่าเขาสดอะไรอย่างเงี้ย เก่งก่อนไม่ได้แปลว่าเก่งกว่าอย่างที่ปะทูมันพูดอะต่อให้กูแพ้หรือกูชนะ กูก็อยู่กับพวกมึงอยู่ดี เจอแก๊งที่เก่ง เจอแก๊งที่ตึง ฝีมือตึง หรืออะไรอย่างเงี้ย กูไม่เคยหวั่น กูคิดแค่ว่า มันเป็นประสบการณ์ให้กับพวกมึง แล้วมึงดูสิ่งที่เขาทำกับกู กูว่าคนในฮาเลมก็ไม่มีใครยอมหรอก ต่อให้กูแพ้ตอนนี้ ก็ไม่มีใครเอาอะไรไปจากกูได้ เพราะสิ่งที่กูทำอยู่ สิ่งที่กูเป็นอยู่ กูสร้างมันมาด้วยตัวเอง ความรับผิดชอบของตัวกูเอง ฉะนั้นกูไม่จำเป็นจะต้องเกรงใจคนที่ไม่เกรงใจกูเหมือนกันปะลงไปหาครอบครัว
ผมว่าถ้าเราฟื้นเร็วอะผมว่าไหวครับ
ไหว เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวกูจะประชุมเนี่ยแหละ
7 วันเนี้ยผมว่าเราฟื้นของได้ครับ
เออ มันทำได้อยู่แล้ว เดี๋ยวกูประชุมกับพวกมึงเดี๋ยวคุยกันหลังบ้าน
ครับรวมบ้านก็ได้ครับ
ไปครับฮาเลม เดี๋ยวรวมบ้านกัน
แซบแซบเป็นสีเขียวนะ
เฮ้ยเพลงมันมากครับ แก๊งอะไรครับเนี่ย
เป็นสีแดงครับ แต่ว่าเป็นสีเลือดหมู
คาวี X G G Power Red Smith Lopez ครับ
โอ้โห ยาวมาก
โอ้โห
เพลงมันมากครับ เพลงมันมากครับ ขอบคุณมากครับที่เปิดให้ฟังแหม เมื่อกี้กำลังจะหลับเลย
ไม่อันนี้คือตั้งชื่อสมิธมาเลื้อนโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับโอเคครับ
พี่เจ๋วก็พูดตรงเกิน
ดีใจด้วย
สมิธสั่งการแล้วครับ บอกว่าเอามาเลยได้เต็มที่บอกเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคครับโอเคครับ หวังว่าเดี๋ยวเราคงจะได้เลื้อนด้วยกันนะครับ
เฮ้ยมึงไปช่วยพี่เบนซ์ก่อนดิพี่เบนซ์โดนละจักรยานอยู่อะ
สอนด้วยนะครับ สอนด้วยนะครับโอเคครับ เรื่องเลื้อนอาจจะไม่ค่อยถนัดครับ น่าจะต้องให้แก๊งนี้สอนแล้วมั้ง โอเคครับ เจอกันครับผมสวัสดีครับ
เปียมึงเลื้อนสุดไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณครับสภาขอตัวก่อนครับ
แล้วสุดก็เฮียแล้วมึงทำไมต้องมองประธานกูด้วยไว้สัตว์
ป่ะ